ผักหอมดอกหว่า นี่ เรียบร้อย เท่านี้นะ ลาบไก่ก็บ่ได้ยากเนาะ นี่เรามาได้เลิฟ 33 นู่นในวันนี้นะ พอดีเด้ โอ้ย เจ็บลิ้น เดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่แป๊บนึงนะ ตุ๊กเป็นคนที่เฮ็ดอาหารแล้วเปลืองพื้นที่ เฮ็ดอาหารเทื่อใดนี่ก็คือห้องครัวนะ โอ้ เต็มไปหมดเลย ถ้วยบ่วงหม้อ กระจาย อู้ เจ็บลิ้น เจ็บลิ้นอีหลี เฮ็ดดังหลายก็ย้านลูกตื่น คันโตน้อยๆ คันตื่นแล้วก็บ่ได้เวียกเลย ชึบชึบ เดี๋ยวนะ หาถ้วยก่อนเด้อ ของแข็ง ของแข็ง เสียงดังบ่ แต่ที่จริงผักกับนะมีนะ ผักตุ๊กล้างไว้อยู่ ก็จะมีหมากแตงเนาะ หมากแตงแล้วก็สลัด แต่ว่ายังบ่ได้จัดใส่จานเนาะ อุ้ย เผ็ด แสบลิ้น ฮึบ ต้องได้ดูมุมกล้องไปนำได้นี่ เฮาก็ได้ โอ้ เดี๋ยวนะ แทนคุณ น้องแทน น้องแทนมาแล้ว thank you เด้อ น้องแทนเอาเลิฟมาส่งให้ ขอบใจหลายๆ เมื่อวานบ่ทันได้เข้าไปหาน้องรักจัง ตื่นเช้ามา น้องรักจังลงไปแล้ว 1 ชั่วโมง แต่ว่าน้องขึ้นไป 4 ชั่วโมงกับ 2 นาทีกว่าๆ เออ เดี๋ยววันนี้ถ้าไม่ทัน เดี๋ยวพี่ไปวิ่งเล่นหลังบ้านให้น้องรักจังเอา พี่นวลจันทร์ แต่ว่าเห็นขึ้นฟีดมาเมื่อเช้านะ พี่ไปดู ว่าจะเข้าไปก็คือน้องเขาลงไป 1 ชั่วโมงแล้วอะ เลิฟ 34 เด้อพี่ตุ๊ก โดย ขอบใจเด้อ ขอบใจหลายๆ เนาะ พี่สุรชัย จากน้องแทนคุณ พี่ตุ๊กผมทักไปนานแล้วครับ อ้าว แม่นวะ เออ เดี๋ยวไปเบิ่ง Messenger ใช่นะ ทักมาทาง Messenger นะ เพราะว่าไอ้บ้านฟ้านั่นน่ะแม่ เฮ็ดเอื้อยไว้เจ็บแสบ <laughs> เอื้อยจนบ่อยากเข้าไปเลยนะ ก็คิดฮอดหมู่อยู่เด้ หมู่ก็มาหาหลายหลาย เพราะว่าคนดูนำเพื่อน 10,000 กว่าคนเนาะ เฮ้ย เว้าจริงๆ มาเฮ็ดตรงนี้แล้วมันบ่มีเวลานั่นน่ะ มันปลีกตัวไปบ่ได้เลย ไหนจะต้องไลฟ์สด ไหนจะต้องถ่ายคอนเทนต์ ตัดต่อคลิป แล้วก็ลูกด้วย งานบ้านด้วย เข้าออกนอกบ้านในบ้าน โอ้ แต่ละวัน มีเวลาได้มานั่งลมหมู่ก็คือชั่วโมงเดียวตอนที่ว่าขึ้นไลฟ์นี่แหละ เหลือจากนั้นก็คือ โอ้ ชีวิตจริง ยิ่งกว่าละคร <laughs> นะ อุ้ยมันก็แซ่บอยู่ได้นี่ทุกคน อยากให้ได้ชิมนำเด้เนาะ อยู่ใกล้นี่สิแบ่งไปให้กิน เพราะว่าหยังเฮ็ดอาหารแต่ละครั้งหั้นนะ ว่าจะเฮ็ดน้อยๆ แต่เฮ็ดออกมาแล้วก็ปะทิโท กินได้เป็น10ทุกครั้งเลยนะ เฮ็ดน้อยบ่เป็น <laughs> อิบ นี่ นั่น เออ ตุ๊กมีคำถาม วันนี้มีคำถามอีกแล้วทุกคน เหมือนพี่เจ้านางจากน้องแทนเด้อ น้องปุ้ย เออ ปุ้ยยังอยู่ ปุ้ยฟังพี่ด้วยเด้อ แซ่บแท้ แต่แซ่บ แต่แซ่บ แต่แซ่บแม่นเอ้ย แซ่บเลยนี่เอ้ยเพชรสมร ต้องใส่ไตไก่ ใส่หนังหมูซอยเข้าไปด้วยเด้นี่นะ ลาบไก่เนี่ย <laughs> บ่มีหนังไก่ก็เลยอ่ะใส่เท่าที่เรามี กับแกล้มชั้นดีใช่ นี่ ปุ้ย ผักมีนะ แม่ บ่อยากคุย <laughs> บ่อยากคุยว่ามันแซ่บ <laughs> น้ำลาย ได้น้ำลำไยเข้ากันเลยจ้ะ แมน ได้น้ำลำไย เออ ถ้าตอนพี่ทำงานอยู่ทางบ้านเนาะ เย็นวันศุกร์นี่ก็คือโอ้ไปแล้วนะ ไป ใครจะเป็นน้ำ ใครจะเป็นต่อน <laughs> ใครจะเป็นน้ำ ใครจะเป็นเนื้อนั่นน่ะ ออกกันแชร์กันกิน วันทุกเย็นวันศุกร์นะ หลังจากเลิกงาน กินก่อนกลับบ้านนะนะ จีหนังผู้ไหน จีหนังกับน้ำเข่าผู้ไหน น้ำใสๆผู้น่ะ บ่แม่นน้ำเหลืองนะ น้ำใสนะ <laughs> เออ นี่ เดี๋ยวมีคำถามทุกคนในนี้ช่วยตอบให้ตุ๊กหน่อยเด้อ ถ้าผู้ใดฮู้เนาะ ตั้งแต่ตุ๊กเฮ็ดบ้านฟ้า เอ้ย บ้านแดงมาเนี่ย ตุ๊กบ่เคยลงโพสต์ภาพนิ่งสักครั้ง อันนี้เราจำเป็นต้องลงไหมปุ้ย เราต้องลงบ่ เราต้องลงเป็นภาพนิ่งนะบ่ แล้วตอนนี้แล้วก็คือการลงภาพนิ่งเนาะ